สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการรีวิวนักเตะที่เข้ามาใหม่ การรีวิวค่าพลังนักเตะเวลตัน สามารถรู้ข่าวสารได้ก่อนใคร ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามสู่10,000 subscriber ไปกัน โอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆคนกันเลยนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนสมัครแล้วก็เชื่อม KONAMI ID แบบง่ายๆนะครับผมเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเนี่ยมันอาจไม่ชัดเจนหรือว่า อธิบายไม่ค่อย ละเอียดสักเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนทำใหม่นะครับผมโอเคครับก่อนอื่นนะครับให้คุณผู้ชมกดไปตรงที่คำว่า extra นะครับผม แล้วกดต่อไปที่คำว่า support นะครับผม support ก็อยู่ตรงด้านล่างขวาเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหม โอเคครับผมพอกดแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาอย่างหน้านี้นะครับผม แล้วให้คุณผู้ชมนะครับ กดไปตรงคำว่า link data นะครับ นี่อยู่ด้านบนซ้ายเลยนะครับผม ด้านบนซ้ายสุดนะครับ ก็ถ้าเข้ามาในหน้า link data แล้วนะครับผมคุณผู้ชมก็จะสังเกตว่าคุณยังไม่มี KONAMI ID นะครับผม ก็จะยังไม่มีติ๊กถูกตรงคำว่า link to KONAMI ID นะครับผม ก็สำหรับใครที่ไม่มีก็ให้ทำตามผมต่อไปนี้เลยนะครับผม ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ กดไปตรงคำว่า link data using KONAMI ID นะครับผม ให้คุณผู้ชมนะครับกดไปแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้านี้ขึ้นมานะครับผม พอขึ้นหน้านี้มานะครับ ให้คุณผู้ชมกดไปตรงที่ register email address and password as new user นะครับผม ก็ตรงที่มันเป็นปุ่มสีฟ้านะครับ ที่มีจดหมายอยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลยครับผม เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชม มันก็จะให้คุณผู้ชมนะครับกรอกข้อมูลส่วนตัวของคุณผู้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือว่า email address หรือว่า password ที่คุณผู้ชมจะตั้งนะครับผม ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกรอกข้อมูลไปตามตรงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมลที่คุณใช้อยู่นะตอนนี้นะครับ หรือว่า password ที่คุณต้องการตั้งนะครับ ก็กรอกข้อมูลให้เสร็จไปทุกช่องนะครับผม เสร็จแล้วนะครับให้คุณผู้ชมนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับผม พอคุณผู้ชมนะครับเลื่อนมาข้างล่างนะครับ คุณผู้ชมก็จะเจอหน้านี้นะครับ ผมให้คุณผู้ชมนะครับติ๊กถูกไปทั้ง2ช่องเลยนะครับผม หลังจากติ๊กถูกเสร็จนะครับ ให้คุณผู้ชมเลื่อนลงไปอีกนะครับผมให้เจอหน้าต่างหน้านี้นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ กดคำว่า send code นะครับผมก็คือการส่งโค้ดมาให้เรานั่นเองนะครับ ก็โค้ดที่ส่งมานะครับ มันก็จะส่งมาทางอีเมลที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะครับผม ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ กดเข้าไปเอาโค้ดนี้นะครับ ในกล่องจดหมาย Gmail ที่คุณผู้ชม ได้สมัครไว้นะครับผมก็เข้าไปเอาอีเมลมาครับ รอสักครู่นะครับ มันจะส่งมา พอคุณผู้ชมได้เลข 6 หลักมาแล้วนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมนะครับ เข้ามากรอกในตรงนี้เลยนะครับผมที่ผมขึ้นรูปไปให้นะ พอพิมพ์ตัวเลขไปครบทั้ง 6 หลักแล้วนะครับผมให้คุณผู้ชมกดไปตรงคำว่า next ครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นการเชื่อมอีเมลของเรานะครับกับ KONAMI ID นะครับผม แล้วคุณผู้ชมนะครับก็จะได้รับ 200 Myclub Coin มาแบบฟรีๆนะครับผมก็สามารถไปเปิดแพ็คล่าสุดกันได้เลยนะครับผม เห็นไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขั้นตอนการทำมันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ มันก็มีนิดเดียวนะครับ แล้วก็ง่ายมากด้วยครับคุณผู้ชม ก็สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ผมก็ให้คุณผู้ชมนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามสู่10,000 subscriber ไปกัน